พูดอ่ะ
โอ้ยเสียงเบิดพี่น้อง
พี่น้องห้องอยู่ทางเทิงพูด
เอาแล้วพี่น้อง
หาได้เด้อ
ฮัดพี่น้องเบิ่งเอา
งามงาม
งามแท
เหลือตาคนคักเนาะ
้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะนี่สาวจันแรมกับบาวต้นตะลุยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเราแล้วจ้ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่สาวเฉลียม
บ่าวต้นจำวันที่บ่ได้วันที่20
ครับ
สิงหาเด้อค่ะ65ค่ะพี่น้อง
ครับผม
จับ
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวนี้กะ
บ่ต้องลุ้นเลยค่ะ
พอแล้ว
หมู่หนึ่งค่ะพี่น้อง
ครับผมนะ หมู่หนึ่งจังไหน
หมู่หลายดอกอยู่จ้ะ
ก็วางสั่น <laughs> เบิ่งพี่น้องเอา
หมู่แรกแหกมานค่ะพี่น้อง
ครับผมมันหมานน้ำกันพี่น้องมื้อนี้
มันหมานเด้อ
ประเดิมเรื่องเห็ดระโงกกันเด้อพี่น้องย่างขึ้นมาท่านี่ไกลปานใดเนาะสาวจันแรม
มื้อนี้ก็มากับ พี่วรรณภาพาลุยเด้อค่ะพี่น้องกับพี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง
ครับผม ครับผมพูดเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้อง
เพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วเนาะ
ครับ มื้อนี้มานำกัน3 ซองเนาะ
จ้ะ
ครับผมกำลังมาพ้อกัน วังหันแยกกันเก็บ
เห็ดมันออกห่างเนาะจ้ะพี่น้อง
ครับเห็ดออกห่างถ้าเฮาไปหลายหลายก็ <laughs> บ่ค่อยได้เนาะสาวจันแรม
จ้ะ พูดอ่ะ
โอ้ยเสียงเบิดพี่น้อง
พี่น้องห้องอยู่ทางเทิงพูด
เอาแล้วพี่น้อง
หาได้เด้อ
ไปฟ้าวเก็บสาวจันแรมเอา
เอาอย่าเฝ้าเถอะ ว่าพุ่นก็ได้
เร็วเร็ว <laughs> โอ้ยมื้อนี้คือสิหมานอยู่พี่น้องเห็ดละโงกเนาะ
มื้อนี้คือสิมาอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะมื้อนี้เปลี่ยนหมายใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง
ครับมื้อนี้ ครับผม เปลี่ยนหมายเด้อพี่น้อง
มาหมายสูงนะคะพี่น้อง
ครับ กะ ทางเก่าเลยเนาะทางจังหวัดพะเยาอำเภอเชียงคำนี่แหละพี่น้อง
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาแน่
ครับผม
บ่คือกันว่าต้น
ครับ บ่คือติ
จุ่มนี่งามเนาะ
เจอดอกเดียวจูมเดียวอยู่รอๆกันนะพี่น้อง
ห่างหมูจังหน่อยเนี่ย
ครับผม ฮะพี่น้อง
มื้อนี้ก็อากาศก็เป็นครึมๆในเด้อจ้า
ครับ
มัน เฮ็ดระบบจ้า
จุ่มหน่อยข้างนอก
ท้องจุ่ม ปอกออกโลด
ต่างไง
หวานผม
คุณสาวจะแหลม
เอาพี่น้อง
เห็ดแดง
แดง
คุณดอกนึงอยู่ใต้ใบไม้ใต้นั้นเห็นไหม เห็นไหม
ไหน
เฒ่าโอ้เฒ่า ดอกนี้ ก็ร้อยเกิดแต่ยามใดสาวจันแหลม
ต่อยเกิดตั้งหึงพี่น้อง
ได้บ่ คุณไหมไปยามรอดไปเบิ่งเนี่ยรอดไม้ไปเบิ่งน่ะสาวจันแหลม
พอได้ โอ้ยเหี่ยวแล้ว
ฮะ
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้
อู้
โอ้
เอามาน้ำเนี่ยกระตากัน
ไปพี่น้องไปเบิ่งพุ่น นี่พี่น้อง เห็น
เออ เห็ดกอแดงนะจ๊ะ ดอกงามเนาะ ดอก
ครับผม
แม่นสิออกใหม่คือจังใดก็ออกขอรอขะแล
ครับบ่แน่คือกันเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ครับผม พูดพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพุ้นละพี่น้อง มาพ้อกันแล้ว
ก่อนขึ้นขึ้นไผขึ้นมัน
นะครับ พอมาพ้อกันแล้วครับ พี่วันวรรณภาพาลุยครับผม พู้น กับพี่หนุ่ม
จ้า ไม่ได้ใส่
หนุ่มอีสานบ้านเฮาครับพุ้น มานำกันพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม ครับผม มันอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง
มื้อนี้มาเก็บบักบกนำกัน
อุ้ยอุ้ย
นี่เด้ นี่เด้ เห็ดผึ้งไฟ
เอาไป
บ้านใดนั่น จ้า อยู่บ้านใดบุ เห็ดผึ้งไฟนะคะพี่น้อง
เพิ่นขึ้นก่อนเฮาเนาะ
เห็ดผึ้งนกยูงนะจ๊ะพี่น้อง สองจุ่ม สองดอก ดอกนี้กำลังเกิดใหม่ๆ หรือเปล่าต้นนี้
เพิ่น ขาเพิ่นแกงแซ่บบ่สาวจันแรม
แม่น แกงก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะเนาะ สาวจันแรมก็ว่าดอกมันอร่อยดี
ครับ แต่ว่าขาเพิ่นออกแข็งๆ
นี่ผึ้งทหารนะคะ เอฟซีว่ารสชาติก็สิขมนิดๆเนาะบ่าวตุน
แม่นบ่สาวจันแรม บ่าวตุนว่า
เพิ่นเฒ่าแล้ว
บ่าวตุนว่าขมปิ๊ดพุ้นนี่
บ่ เอฟซีว่าขมนิดๆนะคะพี่น้อง
เฒ่าแล้วพี่น้อง เออ เอาไว้เป็นเสื้อพี่น้อง
นี่แฮงคักนี่แม่ตาโปเพิ่น
ครับ คนมักขมกะแซ่บอยู่
จ้ะ
แต่ว่าบ่าวต้นกับสาวจันแรมต้มซี่น้ำแล้วเอาไปก้อยพี่น้องยังขมอยู่
อุ้ย เห็ดแดงเฒ่าค่ะ นี่
มีแต่ของเฒ่าๆมานี่เด้อพี่น้อง
จะแนวเฒ่าๆเหี่ยวๆแถวบัดนี้ นี่นะ อีกหนึ่งจุ่มนะ ใครเห็นว่างูขาวเลย
ดอกเดียวขอรอเนาะสาวจันแรม
เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะ
ดอกเดียวคูรูเลยบ่สาวจันแรม
สองดอก เป็น
ดอกน้อยๆ พาดพี่น้องเว้ย
งามงาม
งามคัก
แท้ ตาคนคักเนาะ นี่เนาะ งามเนาะบ่าวต้น
งามคัก
อีกหนึ่งดอกจ้ะ
เห็นทีละดอกอีหลีเนาะ สาวจันแรม
จ้ะ พี่น้อง ออกจากป่าแล้วค่ะ ครับ ลงน้ำบัดทีนี้
จักคน สองคน
สองคนนี่
ครับ
ก็แม่น้องขวัญ
ครับผม
นี่ค่ะพี่น้อง เก็บบักหอยต่อจ้ะพี่น้อง
ครับเอากระตาแม่น้องขวัญมาเก็บพี่น้อง
หอย ไปกินกับตำบักหุ่งนะบ่าวต้น
ครับ
พากันมาเก็บบักหอย
ครับ เด้อ เก็บบักหอยนำกัน อยู่ป่ายางของพี่วันเนาะ
จ้ะ
พี่วันวรรณภาพาลุยเด้อพี่น้อง มาเก็บหอยอยู่ป่ายางเพิ่น
หอยเชอรี่เด้อค่ะ
เอาไป
มื้อนี้นำเสนอป่ายาง
<laughs> ได้เนาะ
พี่ ตาจันแรมพี่ พี่
กินหลากหลายเด้
พูนทางนึงเอาอันฮอดอันเอียงก็ นอคาก็มี
นี่เสนอป่าอย่าง
ไปสามป่าสี่ป่าแหละพี่น้องเอ้ยอึดคักมื้อนี้
อึดแท้เนาะ เพิ่นจุ่มอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง เพิ่นมามุดเนาะ เพิ่นย่านนกเด้บ่เนาะ สาวจันแรม พี่น้อง คราวเดียว เป็นนั่นดิ นั่นดิ นั่นน่ะ เห็นบ่
สองหมาก ว้าย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เนี่ย สาวจันแรม โอ้ ยุง
สูบเลือดข่อยพุ่นนะ
เอา เอา
ไป
ไปพี่น้อง มันเกาะอยู่นำง่ายางเลยพี่น้อง ในไหนแม่เอามาเคลียร์เอาสาวจันแรม
ในดง
บ่เห็นดอกเด้อพี่น้อง พุ่นเพิ่นอยู่ใต้น้ำพุ่น
หามันครุนค่ะ โอ้ย บ่าวต้นเอ้ย หมากยาง
<laughs> เอาหมากยาง
ว่าเป็นหมากหอย
พี่น้อง
คันเฮาลง คันเฮาลงมันจะขุ่นเนาะ
ครับ ขุ่น
นี่
หมากยาง <laughs> การนี่ยางนี่
ไปยาง
นี่อะสั่นแล้วว่า วันวันนี่
โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ
ป๊าด เนี่ย
ปลาลูกคออยู่ไส
มันขึ้นมา โอ้ย พี่น้องเบิ่ง สาวจันแรมเพิ่นเก็บ เอากำก็สิเก็บบ่โดนเนาะ เอาไปต้ม
กินกับตำบักหุ่งแล้วจ้ะพี่น้อง
ไข่แมงดาก็มีนะพี่น้อง
ไข่แมงดาสีแดง
ไข่สีแดง ทางนี้สีบ่คือบ้านเฮาเนาะ
ไข่แมงดาพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ
ไปอีก
บรรยากาศป่ายางพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึมๆ เอาๆ เด้อพี่น้อง
โอ้ นี่บ้านต้นนี้ นี่ นี่ มาบักใหญ่ คือฟังเลย
โอ้ นะ พี่ เอาอย่างนั้นพี่ พอตอนเห็นอยู่พี่
หล่นแล้วเลย
หูเอียนหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นสิลองใส่เบ็ดเอียนกันนะ นี่สาวจันแรมนี่ เดี๋ยวบ่าวต้นสิใส่เบ็ดเอียนลองเบิ่ง ถ้าคนขึ้นมากินไวเนาะ ไป ไปพอละตีถ้าจะเริ่มเนาะพอต้มละ
เอาต้มเลยลวก
ครับ เอาไปลวกเอาไปล้างแล้วก็ลวกเนาะ
พี่ แกจักชั่วโมงเหรอพี่น้อง
ครับผม
แช่ชั่วโมง
แต่น้ำพริกบ่ เอาพริกใส่เนาะคือเกลี่ยใส่บ่
แช่น้ำ พริก แช่ใส่พริกแล้วพี่น้อง
เนี่ยเป็นคล้าย
คล้ายอัน
ต้มคล้ายขี้ดินเนาะ
คล้ายที่ปุ่มเร็ว
อยู่ตื้นๆนี่หลายคนใจแล้วอยู่เลิกๆเห็นไหม
โอ้ยจะอีหยังอยู่ตื่นๆเลิกๆเด้อบอกไปทั่วทีบทั่วแดน
น้ำตื้นๆแต่ว่าเพิ่นอยู่เลิกๆเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ไปแต่จะเรื่องผู้สิมันเก็บก็เก็บก็ มันก็พอแล้วเด้มัน สิเมาบ่หอยเด้ ไป โอ้โหจนว่ามันเก็บไปเรื่อยๆ
โอ้ยนี่กวางอาญะอยู่
เก็บ ไป
อิหยังล่ะ เธอหน่วยใหญ่ๆพี่วันว่ามีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่เราตุดไปบุ้งไป
พออีกแล้ว
สองลูก สองหน่วยปะ
สองหน่วยใหญ่ๆอยู่เนาะ
ก่อนจุบกันจุบกันจุบกัน เนาะเอาบักใหญ่ไง เนาะ
ครับ ต้องดึงเอาขึ้นมาเนาะพี่น้องบ่เห็นอยู่ในน้ำ
แน่นำมันเหลี่ยมตาเลยพี่น้องขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ
ครับ
นี่ดิ
เห็นป่ะ มันใหญ่ดีเนาะแถวนี้เนาะ ไม่เคลียร์อีหยังล่ะตอนนั้น
เงี้ยบ่
เกือบบุญเพิ่นเกือบบุญเพิ่นกับหัวเด้อพี่น้อง
ใบไม้ เกือบบูดหัวลงมาได้
ย่างแต่ถึงดอยเนาะมันถือดินหิน
หินแบบพี่น้อง
ครับ ขาดเลยพี่น้อง พอเรียกพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ก็อยู่ห่างๆคือกันกับเห็ดนี่บ่ตอนฉันแล้ว
อันหอยกะห้าง
ครับ
เออเฮ็ดกะห้างหอยยังสิอยากห้างอยู่
เนาะนี่ก็ พุ่นเก็บไปเก็บมาใกล้เครื่องเลยพี่น้อง
น้องเอ้ย
เพิ่นขึ้นมาอย่างนี้
ขึ้นมาอีหยังอยู่นี่
กองอาญะอยู่
มันตายบ่นี่
แต่บ่ได้เราเพิ่นขึ้นมาอย่างบ่สาวจันแลม
กองอ้อยอยู่
ไป พอละพี่น้องบัดทีนี้เอา ไป พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่เด้อพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ ครับพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้า
ครับ ผลงานในสามดอยพี่น้อง
สามดอยเลยพี่น้อง
ครับ
นี่ ละโงกก็ได้เด้อจ้า
ครับ นี่ก็
เห็ดแดง
รวมกันกับของ
แม่น้องขวัญ
แม่น้องขวัญครับผม
สิพากันไปกินข้าว
ครับ
ข้าวหยังล่ะ บ่าวต้น
ข้าวบ่ายแก่ๆ พี่น้อง ครับ
จ้าพี่น้อง
ไปสามดอยได้ส่ำนี้แล้วก็เลยมาอีกดอยหนึ่งพี่น้อง ดอยป่ายางของพี่วันเนาะ ได้หอย มาเอาหอยพี่น้องนี่ เอาไปต้มกับตำบักหุ่งเนาะ สาวจันแรมเนาะ
ไป เอาไปตำบักหุ่งกินกันเนาะ
ไปพี่น้อง ไป เอา บัดที่นี่ก็สิได้ลำลากันก่อนพี่น้อง กะพุ้นละ
พ้อกันคลิปหน้า
ครับ ว่าสิบ่าวต้นกับสาวจันแรมสิไปทางไหน
ไปเนาะ มื้ออื่น
ครับ
ไปนอนคิดก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ มื้อนี้นี่สามหมายนี่คล้ายๆ สิบ่หมานพี่น้อง มื้อนี้เป็นจังไดบุเนาะ
จ้ะ ไป
ครับ ไป กลับบ้านเนาะ
กลับบ้าน ไปหากินข้าวตำบักหุ่ง บักหุ่ง แกงห่อ แกงเห็ดไปเลย ครับผม พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ติดลาก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป